ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มื้อนี้สิพาไปติดตามน้องช็อปเปอร์นะคะ เดิมนั้นเคยอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้เกี่ยวของกันไปไดแต่ว่ากะ ติดตามน้องให้กำลังใจน้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเมื่อ 2-3 มื้อที่เพิ่นมาลาออกจากการเป็นศิลปินและแดนเซอร์ จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วบอกจะไม่ได้ใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิกอีกต่อไป กะทำความโศกเศร้าเสียใจให้กับ FC แฟนคลับ พี่ๆศิลปินเสียดายบอสก็เสียดาย ด้วยน้องมีเหตุผลส่วนตัวบางประการเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้น้องไปตามฝันของน้องน้องยังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว วันนี้เรามาดูธุรกิจใหม่ของน้องน้องไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ติดตามกันนะคะพี่น้องล่าสุดเพจดังขยี้บันเทิงนะคะได้โพสต์เกี่ยวกับน้องช็อปเปอร์เอาไว้ เดี๋ยวแอดสิแปะภาพให้เบิ่งด้วยค่ะพี่น้องบอกว่า ช็อปเปอร์พนะโภคินตะกอนเป็นช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิกเนาะค่ะพี่น้อง ช็อปเปอร์พนะโภคินทิ้งไมค์ทิ้งเวทีคว้าตะหลิวทำธุรกิจผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าสุดแซ่บไปเป็นอยู่หม่องใด ไปทำอะไร แล้วมีใครดูแลไหมเป้าหมายของน้องคืออะไรไปชมคลิปนี้กันค่ะพี่น้อง
วันนี้ช็อปเปอร์ก็ กำลังจะปั้นลูกชิ้นนะครับผมนี่เลยร้านเราเป็นลูกชิ้นปั้นสดนะครับผมปั้นสดๆหน้าร้านเลยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถ มา อุดหนุนกันได้นะครับผมสนใจไหมครับ คือเป็นลูกชิ้นปั้นสดนะครับผมนี่เลยเป็นลูกชิ้นหมูล้วนนะครับไม่ผสมแป้งแล้วก็ไม่ใส่สารโบแรกซ์ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมมาอุดหนุนกันได้ ที่ตลาดเลียบด่วนแดนนิรมิตนะครับผมอยู่ที่ล็อก B นะครับโซน B นะครับผม B15 นะครับผมเกือบจำล็อก B ไม่ได้ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าช็อปเปอร์จะทำยังไง คือแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบ ที่ทำเองอ่ะทุกคนตื่นเต้นมากเหมือนกัน อันนี้แบบทำ3 รอบแล้วนะครับผม โอเคแป๊บนึง สำหรับวันนี้นะครับผมก็มี แม่ใจดีนะครับผมพี่ใจดีเนาะแม่ขวัญเนาะพี่โบมาเรียมนะครับผมแล้วก็พี่อีกคนนึงช็อปเปอร์จำชื่อเฟซไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมพี่อีกคนนึงนะครับผมที่ ได้ซื้อลูกชิ้นนะครับ แจกคนในตลาดแจกใครก็ได้นะครับผมแจกคนที่แบบกำลังหิวอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมตอนนี้นะครับวันนี้มี 75 ไม้ 75 ไม้ที่ หลังจากที่ช็อปต้มเสร็จนะครับผมก็วันนี้เหลือ 75 ไม้เดี๋ยวจะเอา 75 ไม้นี่ไปเดินแจกนะครับผมตามตลาดนี่แหละทั้งพี่คนขายด้วยนี่เลยเริ่มจากพี่คนนี้เลย พี่ครับ <laughs> พอดีว่ามีคนเหมาลูกชิ้นครับผมแล้วก็เลย ให้แจกครับผมใช่ครับมี FC แจกครับผม ตัวเล็กก็ชอบกินเห็นตัวเล็กชอบกินเหมือนกันอร่อยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มีไม้กี่ไม้บ้างอะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม <laughs> ขอบคุณครับถ้าอร่อยก็มาอุดหนุนได้นะครับขอบคุณครับ ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวช็อปเปอร์จะไปแจกต่อเดินแจกต่อนะครับผมเมื่อกี้มีคนมาถามซื้อลูกชิ้นด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช็อปเปอร์จะไป เดินแจกต่อนะฮะ โอเคเดี๋ยวยอดที่เหลือยกยอดไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแจกอีกนะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ขายทุกคนเลยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม วันนี้จริงๆอ่ะหน้าร้านยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนะครับผมเพราะว่า <laughs> ทุกอย่างมันรีบมากกระทันหันมากตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับผม พ่อค้าอารมณ์ดีน่ารักขอบคุณครับน้ำจิ้มแซ่บมากวันนี้ ไปจัดมาอร่อยมากโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับ เฮงๆรวยๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับผม ดีใจอ่ะ วันนี้ช็อปเปอร์มีความสุขมากครับ happy สนุกมากกับการขายของนะครับผม ก็ เป็นครั้งแรกนะครับผมพ่อค้าฝึกหัดนะครับ ลูกชิ้นหมูบ้านสดครับ เฮงๆปังๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
นั่นคือคลิปสั้นๆนะคะที่บ่งบอกว่าน้องไป ทำ ร้านค้าอยู่ที่แถวตลาด เลียบด่วนแดนเนรมิตค่ะพี่น้องตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตกรุงเทพมหานคร ผู้ใดอยู่ไกลค่ะไปให้กำลังแรงใจน้องนะคะเป็นลูกชิ้นปั้นสดลูกชิ้นทำมือ handmade ค่ะพี่น้องปั้นสดๆแล้วก็มาปิ้ง แล้วก็จึงตั้งชื่อว่าร้านช้อปปิ้งช็อปคือชื่อของเขาปิ้งคืออากัปกิริยาอาการที่ ทำให้อาหารสุกโดยการปิ้งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเพจดังขยี้บันเทิงโพสต์เอาไว้ว่าช็อปเปอร์พนะโภคินทิ้งไมค์คว้าตะหลิวผันตัวมาเป็นพ่อค้าลูกชิ้นปิ้งสุดแซ่บนะคะพี่น้องอ่านให้ฟังนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไม่ท้อไม่ถอยช็อปเปอร์พนะโภคินอดีตนักแสดง ศิลปินแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกเปิดธุรกิจใหม่ ลูกชิ้นช้อปปิ้ง แฟนๆแห่อุดหนุนตลาดแตก วงการบันเทิงต้องปรบมือให้ดังๆ เมื่อหนุ่มหล่อมากความสามารถช็อปเปอร์ พณโภคิน อดีตนักร้องและแดนเซอร์ชื่อดังจากวงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องขอเปลี่ยนบทบาทครั้งใหญ่แบบพลิกชีวิต แทนที่จะยืนบนเวทีพร้อมเสียง ที่ไพเราะตอนนี้เจ้าตัวเดินหน้าทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเต็มตัว ซึ่งก็คือการเปิดร้านขายลูกชิ้นปิ้งนะคะพี่น้องสุดอร่อยที่ตลาดเลียบด่วน แดนเนรมิตนั่นเองค่ะ มีคนเห็นหนุ่มช็อปเปอร์ยืนทำลูกชิ้นด้วยตัวเองอย่างขมักเขม้น ทั้งหล่อทั้งขยันแบบนี้ น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บอกเลยว่าลูกค้าแถวนั้นกำไรสุดๆ ได้ทั้งลูกชิ้นรสเด็ด แถมได้มองพ่อค้าแซ่บๆนะถือเป็นการให้กำลังใจในอีกบทบาทหนึ่งนะที่เจ้าตัวตั้งใจทำเป็นอย่างมาก แอดขยี้บันเทิงขออวยพร ให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆ ปังๆ ขายดีจนไม่ทันไปเลยนะคะ แฟนๆ ที่คิดถึงรีบไปอุดหนุนด่วน พี่น้อง แอดมินก็ขออวยพรให้บักหลา โชคดีมีชัยทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และก็ร่ำรวยในโอกาสต่อไป เป็นคนบ้านเดียวกันค่ะพี่น้อง มหาสารคามแล้วน้องดีกรีม.กรุงเทพนะคะพี่น้องไม่ธรรมดา มีความรู้ความสามารถเยอะมากทั้งนาฏศิลป์ทั้งขับร้องเพลงทั้งแดนเซอร์ค่ะพี่น้องให้โอกาสน้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีภาพนี้ปรากฏนั่นแหละค่ะพี่น้องอ้าวจังไดก็สร้างเมื่อนี้แอดมาส่งข่าวมาติดตามว่าน้องน่ะออกจากโตเกียวมิวสิกแล้วน้องไปทำอะไรที่ไหนยังไง เราทราบแล้วว่าน้องไปทำลูกชิ้นทำมือทำเองนะคะ ที่ตลาดเลียบด่วน แดนเนรมิตกรุงเทพมหานคร ไปให้กำลังแรงใจกันได้นะคะพี่น้องเอาละค่ะพี่น้องแอดกะมาส่งข่าวสำเนีเนาะขอลาไปก่อนบ๊ายบายพบพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องกับข่าวอื่นๆ เอาละค่ะพี่น้องนั่นคือการพลิกชีวิตครั้งใหญ่ของน้องช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะคะแอดได้นำเสนอเพื่อเป็นความต่อเนื่อง หลายคนที่ติดตามชีวิตของน้องก็จะได้ทราบเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ แอดขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ